เพื่อนๆวันนี้จะพามาซ่อมทีวี LG นะครับ เป็นรุ่น 32LH510D อาการเปิดไม่ติดนะครับเพื่อนๆรุ่นนี้มี supply อยู่ข้างนอกนะครับเป็นอะแดปเตอร์แบบนี้ ไฟที่มาจากอะแดปเตอร์เราเช็คเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆนี่ จากแจ็คตรงนี้เสียบเข้าตรงนี้เราเช็คแล้วว่าไฟมาแล้วไม่ติดไม่มีอะไรแดงเลยนะครับ รุ่นนี้ใช้ไฟ 19 โวลต์นะครับเพื่อนๆอะแดปเตอร์ 19 โวลต์ จะไปจุดนี้มาดูข้างในกันนะครับเพื่อนๆว่าอะไรเสีย ตอนนี้เราแกะฝาออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆเราจะเสียบ สายอะแดปเตอร์สายไฟเนี่ย ไฟ 19 โวลต์นี่ รุ่นนี้มีบอร์ดเดียวนะเพื่อนๆ เพราะว่า supply มันอยู่ข้างนอกนี่ บอร์ดเดียวคือเมนบอร์ด ก็ไม่ติดไฟโชว์ ตรงหน้าปัดก็ไม่โชว์ เราก็จะทำการขันออกมาเลยนะเพื่อนขันออกมาแล้วก็มาวัดดูให้ละเอียด อยากรู้ว่าไฟ 19 โวลต์มาถึงตรงนี้ไหมหรือว่ามันหลอกเฉยๆเวลาเราใช้มิเตอร์วัดได้ 19 โวลต์พอมาเสียบมีโหลดหายไปหม้อแปลงทำงานไม่สมบูรณ์หรือยังไงอันนี้คือ การคาดการณ์นะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวขันน็อตออกกันนะขันน็อตออกจาก กลับบอร์ดขึ้นมาเราก็จะมาเช็คกัน ไอ้พวกนี้ถอดออกก่อนได้นะเพื่อนๆนะพวกนี้ต้องถอดก่อนนะ ในกรณีที่มัน ทำงานปกติมันก็ต้องจ่ายนะถึงเราจะถอด พวกนี้ออกก็ตามมันต้องมีไฟจ่าย มันไม่มีอะไรมาก ทั้งเครื่องมีอยู่บอร์ดเดียว <coughs> นี่เพื่อน ถอดออกมาแล้ว เราก็จะมาเสียบ ไฟเข้าไปดูแล้วก็จะมาวัดดูนะเพื่อนๆนะ เสียบเข้าไปเลยชึกเราเสียบปลั๊กเรียบร้อยนะเพื่อนนะ ขัวมันมาขัวไม่ใช่ขัวโอ้ คำมาอย่างนี้แหละครับเสียงในฟิล์มมันจะออก ขั้วอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราจะมาวัดดู ไปด้วยกันเลยนะว่าไฟมันจะขึ้นไหม วัด จะมีโวลต์ออกมาไหม เราจะมองเห็นมิเตอร์และก็ขั้ว ไปด้วยกันพร้อมๆกันเลย รู้สึกว่ามีไฟอยู่นะเพื่อนๆนะ แล้วทำไมมันไม่ติดนะ เดี๋ยว ใส่เข้าไปใหม่ดูก่อนนะว่ามันเกิดจากอะไร อาการแบบนี้นะเพื่อนๆไฟจ่าย เข้ามาแล้ว19โวลต์นี่ เดี๋ยวเราจะวัดไฟจุดนี้ดูนะ ไฟจุดนี้คือไฟ 3.3 โวลต์ที่ขา8ของ IC เฟิร์มแวร์ว่ามีไหม ขา1 2 3 4 5 6 7 8ขา8ตัวนี้ใช่ไหมเพื่อนขา8มีนะเพื่อนๆนะ ขา8มีไฟ3โวลต์ แสดงว่า บอร์ดไม่ทำงานไฟจ่ายแล้วนะไฟหลักๆนะ เดี๋ยว เอาอย่างนี้เดี๋ยวจะเอาบอร์ดมาเปลี่ยนลองดูนะเป็น บอร์ดทดสอบมาทดสอบลองดูเราจะได้รู้ว่าอาการอย่างนี้มันเสียแบบนี้ มันเสียอยู่อย่างนี้ เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆมือใหม่ นะครับ ถ้าเราไม่มีบอร์ดเราก็ต้องซ่อมดูก่อนนะซ่อมก็แนะนำว่าเปลี่ยนเฟิร์มแวร์ตัวนี้ก่อนนะครับ IC เฟิร์มแวร์คือเปลี่ยนในที่นี้หมายความว่าลงเฟิร์มแวร์ใหม่นี้ก็คือเอา IC นี้ถอดออกมา ถอด IC นี้ออกมาแล้วก็ไปลงเฟิร์มแวร์ก็เอาไปในเครื่องก๊อป memory อะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ เป็นตัวลงเฟิร์มแวร์ถ้าเพื่อนๆที่เคยทำก็รู้จักอันนี้เป็นแนวทางแนะนำคร่าวๆนะ แต่ ของเราเครื่องพัง ความพังยังทำ ไม่ได้ถ้าทำได้เดี๋ยวจะทำให้ดู เดี๋ยวเปลี่ยนลองดูก่อนนะเพื่อนมันมีบอร์ดทดสอบนะ ถ้ามันติดก็เป็นแนวทางว่าเอาขันน็อตออกขันน็อตออกแล้ว ถ้ามันติดก็เป็นแนวทางว่า อาการอย่างนี้เมนบอร์ดเสียเราก็ต้องเช็คตัวหลักๆก่อน ตัวหลักๆก็คือไฟตัวนี้แหละที่เช็คเมื่อกี้นี่แหละไฟ3โวลต์3โวลต์ที่มาเลี้ยงนี่ IC เฟิร์มแวร์ตัวนี้นะเพื่อนๆนะ เราจะขันน็อตเข้าไปสัก2ตัวก่อนนะ ได้แล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง <coughs> พอดีเรามีบอร์ดทดสอบถ้าไม่มีบอร์ดทดสอบก็ต้อง รอก็ต้องสั่งเพราะว่า เรา ไม่มีเครื่องทำ ก๊อป memory เครื่องเฟิร์มแวร์เรามันเสีย เดี๋ยวนะเพื่อนนะ เสียบเลยสายไฟ19โวลต์ มาจ่อรอแล้ว เสียบเข้าไปเลยนะเพื่อนๆอ๋อเดี๋ยวเอาสายแพรเข้าไปก่อนเผื่อมันได้เราจะได้ดู การแสดงผลหน้าจอเลยเอาเสียบอันนี้เขาเรียก สาย control ตัวรับรีโมท เส้นเดียวกันปึ๊บ backlight เสียบเข้าไปเลย backlight นี่สาย backlight นี่ ชึบ ชึบดูที่อ๋อติดแล้วนะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย backlight ติดแล้วเดี๋ยวดูหน้าจอกันนะเพื่อนๆดูไปด้วยกัน ว่ามันจะโอเคไหม ก่อนอื่นเราจะเสียบสาย HD รอเลยนะเพื่อนๆนะ เสียบสาย HDMI รอเลยถ้าไม่ได้ก็เสียบสาย AV เอาแสงออกแล้วเดี๋ยวมาดูนะเพื่อนๆถ้ามัน มีภาพก็ถือว่าจบเลยนะ ขั้นตอนการประกอบก็ไม่ได้ทำให้ดูเหมือนทุกคลิปนั่นแหละมันไม่ยากนะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆ เพื่อนช่างมือใหม่ โอเคมันติดแล้วนะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยมีภาพมีอะไรออกมาแล้ว โอเค ปิดงานนะ